อาหารของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อนี้เฮาก็มีนี่เลยค่ะ ผัดกุ้งผัดหมี่แกงกะทิไก่แล้วก็ผัดหมู อ่า ทอดกุ้งทอดปะเปี๊ยะนะคะ เอ้ยทอดไก่ทอดปะเปี๊ยะเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยนะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้บรรยากาศการขายบุฟเฟ่ของเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือคลิปแรกนะคะที่ถ่ายใน ร้านใหม่ค่ะ เดี๋ยวแอนจะเอากล้องแพนไปให้ลุงป้าน้าอาดูสักนิดนึงเนาะค่ะเนาะ มาลุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ วันนี้อาหารของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมวดนี้เราก็มีกาฟงกาแฟบริการด้วยนะคะ หลังจากที่ลูกค้ากินข้าวกินกาแฟเสร็จค่ะ นี่มาดูข้าวสิ ว้าว เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ร้านของเรากำลังที่จะเปิดนะคะ อาหงอาหารเซตเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ เรามาดูกันนะคะว่ามื้อนี้สาวอุดรได้หยังแน่ค่ะ ว้าว เหมือนเดิมเลยค่ะ อาหงอาหารของเราน่ารับประทานอยู่เหมือนเดิมนะคะ มาค่ะมา มาลุยกันในการเฮ็ดงานของเฮาคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ ไปเข้าบ้านลุยงานกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ อือ
Vänta, du tar
Nanti dricka inko också.
Alltså?
Mm. ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ
Jag bara lagar
<laughs>
Ja, jag vet. Vad sa du, dricka inget?
อ๋อ
Lyx.
ว่าบราลูกค้าเก่าก็มาเรื่อยๆค่ะ ลูกค้าเก่าก็มาเรื่อยๆ ลูกค้าใหม่ของเราก็มีค่ะ เอากะขายให้หมดซุคนเด้อค่ะ เฮาบ่ได้แพงเนาะกินเฮาเด้ เห็นบ่พี่น้อง Hej hej. Ah, ta med lätt här. Ta med, ja. Vi får se. Så. Här kommer. Så, varsågod. Vill du ha kvitto?
เหมือนเดิมนะคะ มาที่ใหม่หรือว่าที่เก่า เราก็จะให้ลูกค้าของเราตักเองเหมือนเดิมค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากกินซ้ำใดเพิ่นก็จัดการเอาไปเลยค่ะ เราขายอยู่แล้วนะคะ เออ โอ้ยสาวอุดรต้มข้าวโพดพี่น้อง จังไดน้ำร้อนๆจังไดเอามือไปหยิกข้าวโพดประมาทเนาะ เลินเล่อนี่ล่ะเขาว่าอย่าประมาท ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความร้อน <laughs> น้ำร้อนๆจั่งใดเอามือไปหยิกข้าวโพดบัดนี้แม่โอ้ย แอนก็ได้ เอาว่ากันไปค่ะ ตักเองนะคะ ชอบอะไรกินแบบไหน ตักเองไปเลยค่ะ เราไม่ได้ว่านะคะ ตักหน่อยตักหลาย ตักไปเลยค่ะ สาวอุดรไม่เคยว่าลูกค้านะคะ เพิ่นตักดีก็เป็นผลดีกับ เออ เพิ่นตักหลายก็แสดงว่าเพิ่นมักเนาะกินเฮาเนาะค่ะเนาะ ประมาณนั้นล่ะพุ่นน่ะ โอ้ย ปิดบ่ได้พี่น้อง พองทุบพองเกาลงไป เออ แซ่บๆเด้อกลับมาอีกครั้งนะคะ เวลาว่างเราก็มาเอาถ้วยเอาจานเข้าเครื่องสิล่ะค่ะ คนก็เตรียมผักเตรียมหมี่เตรียมนู่นเตรียมนี่ไปเนาะค่ะเนาะ มันคือบ่คือกันค่ะพี่น้องค่ะ ก็ตักเองเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นก็ตักเองเลยนั่นล่ะค่ะ ตักเองทำเองนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะตักเฮาก็มีแต่เวลาไปอ่าคิดเอาตังกับเขานะคะ แล้วก็จ่ายตังปุ๊บเฮาก็เอากล่องให้เพิ่นเพิ่นก็สิจัดการมาตักเอาเองเลยค่ะ เพิ่นมักแบบใดเพิ่นชอบแบบใดเนาะค่ะเนาะในสไตล์การทำงานของสาวอุดรสิเป็นจั่งซั้นค่ะ บางคนก็ว่าอุ้ยลูกค้าตักเองมันเลอะมันนู่นมันนี่บ่ค่ะ ถึงเลอะเฮาก็ทำความสะอาดเฮาก็แค่เช็ดออกจั่งซี้มันก็สิดูแบบว่าดี ดีกับทั้งเราและลูกค้าอันนี้เราคิดส่วนตัวนะคะ เพิ่นอยากหยังเพิ่นก็ตักเอาเพิ่นมักน้อยมักหลายก็ให้เพิ่นตักไปเลยค่ะ ทุกคนก็เอาไม่เกินกล่องที่เราเอาให้ เหมือนที่สาวอุดรว่าไว้ ทุกคนก็ไม่ได้เอาเกินที่แบบว่าเอ่อเพิ่นกินอิ่มน่ะแหมค่ะ
Du ensam idag Nion?
อ๋อ
Du är ensam idag?
อ๋อ นี่ฮัน komma snart.
Hon kommer snart.
อืม
Fin spanjor.
Han är duktig.
<laughs> อ่า han jätteduktig på laga mat
Ja.
av allting.
Så.
อืม มันว่า ถามหาว่าตอนนี้จะอยู่ผู้เดียวบ่แม่น <laughs> แอนใส่ให้อ่า กุกแอนไปซื้อนมมาค่ะ ไปถ่ายลูกค้ากินกับกาแฟเนาะค่ะเนาะ ซื้อนมกับยางไปปั๊มน้ำมัน แป๊บเดียวก็ฮอดค่ะ ย่างไปปั๊มน้ำมันบืดเดียวก็ฮอด ซื้อนมมาไว้ถ่าให้ลูกค้าใส่อ่า กับกาแฟหลังจากไปกินข้าวกินอาหารเสร็จ ลูกค้าประเทศสวีเดนนี่ อ่า เขาเจ้ากินนั่น มักกินกาแฟไหมคะ Nion's Thai กรุบไข เราไม่ทำทีเยอะนะคะ เอ้า แบบว่า อัน เติมไปเรื่อยๆนะไหมคะ อืม มัน Hej hej.
En buffé att ta med.
Ta med. Så. Varsågod.
Mm.
Nion's Thai กรุบไข
Ja, hejsan. Jag vill beställa nummer sjutton.
Är nummer sjutton.
Ja.
<laughs> Ja.
Och gärna ananas också.
Japp.
Vi kör med allt.
Ja, vi fixar. Så det tar ungefär tio femton minuter.
Ja, det är bra.
Hej hej. Så.
Ja, det hade gått upp nu precis.
Hej hej.
Det blir fint här.
Tack. <laughs>
Jag köpa en...
Äta eller ta med?
Jag checkar här. Tar en sån här
Tack.
Du större parkering också, va?
Ja, jag står bara betala. etthundranitton. สาวดอนคือซ่ามือพี่น้อง ถือกอัน ถือกหยังเกาะถือกน้ำร้อนอัน ของอันนั้นไหม ของข้าวโพดต้ม เฮ้ยเฮ้ย เราก็จะขายไปแบบนี้นะคะ ขายไปเรื่อยๆค่ะ